สวัสดีครับ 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 มื้อนี้อาหารแมวพี่น้อง นี่อาหารแมวพี่น้อง ใส่หม่องสองด่าง ได้ปลาตัวหนึ่งพอได้ให้แมว ยับเลยนะ ถ้าอยากให้ บ่เฮ็ดให้กินก็ได้เด้เฮา บ่นหลายบ่เฮ็ดให้กินซ้ำเด้ ปลาตองตัวหนึ่ง หมาสี่ แมวสอง แมวสองแมวสี่ ลูกลูกสี่เด้อก็มันลูกสี่แม่ แม่หนึ่งตัวผู้อีกหนึ่ง ปลาตองตัวหนึ่งเนี่ย แต่ปลาทูเพิ่นก็บ่อยาก เอ้ยปลาตองอย่างดีพี่น้องเอ้ย ปลากลางหลาย สงครามปากพี่น้องเอ้ยอิหยังก็เกิดขึ้นได้ บ่ว่าคนว่าสัตว์หยังวะ ข้ามเขตกันบ่ได้เลยยองกันใหญ่เลย ฝากให้เพิ่นที่ละซุมื้อซุมื้อคือกัน ใส่หม้องนี่คนบ่ค่อยได้กินปานใดเด้ คนบ่ค่อยมักปลาปานใดมันมีก้าง ใส่ให้แต่แมวกับหมาเท่านั้น กระตอง ไปไทยยังอันนี้อยู่พุ่น ในพระเขามื้อแลงพุ่นน่ะคือ บ่มีซื้อหัวอาหารให้ดอกหมาหมาแมวอยู่นี่บ่มีคำว่ากินหัวอาหาร ถ้าใส่เงินบ่บ่ซื้อ แต่หาให้นี่หาให้ได้อยู่ เป็นปลาเป็นหยังใส่หม้องซุมื้อ ให้ใส่ให้เพิ่นกิน แต่ว่าถ้าซื้อว่าหัวอาหารบ่ได้กินดอก สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ